รู้สึกแย่แอะแอะแอะผมไม่มั่นเฮ้ย
That's not Luke.
นั่นไม่ใช่ลุก
Clem, I think I know him.
ฉันรู้ว่าฉันฉันรู้จักมันคือใคร
He can't see me.
ขอไม่ เห็นฉัน
You have to make him go away.
ไปซ่อนก่อน
Go and find somewhere to hide.
ไปซ่อนก่อนเลย
Where?
Hello?
Clem, I can't breathe.
ฉันหายใจไม่ออก
I can't, I can't breathe. Shh.
ใจเย็นไว้ฉันจัดการเอง
Hello?
สวัสดีกูล็อกแฮะอ้าว
Hello there.
กูล็อกไม่ทันออกไปกูมีปืน
Get out of here, now.
Is that how your dad taught you to greet a neighbor?
อย่า
I've got a gun.
กูมี ปืน
A smart girl. <laughs> I would too.
ฉันไม่ใช่ คน
But I'm not a bad guy, honey.
แย่หรอกนะ
Promise you that.
สัญญาเลยล่ะ
My family and I are set up a ways downriver.
อ๋อ ครอบครัวฉันอยู่ตรงนั้น
I'm kind of surprised we haven't run into each other yet.
น่ะนะ
What's your name?
แกมีปืนกูเห็นปืนมึงหืมกูปิดฉันชื่อคารี่
I'm Carly.
Carly. That's a sweet name.
ชื่อน่ารักจังเลยนะไม่
You mind if I come in,
ขอเข้าได้ไหมคารี่ไม่
Carly? I've been out all morning and
ออก ไป
the heat has got me cooked.
Would you please leave?
ช่วยออกไปด้วยนะฮะอืม
This is a nice place. Is there anyone else around?
มาแอบส่องอะไร
You don't usually see cabins this big out here.
เรามีกลุ่มใหญ่
We have a big group.
เลยแหละ เชื่อกูเถอะ
Lots.
Oh? How big?
ใหญ่ขนาดไหน
Dozens. They'll be back soon.
สิบสองไม่เป็นโหลให้คนเป็น
And they left you here all alone.
โหล ทำไมอยู่คนนี้คนเดียว ล่ะ
They must trust you. Well, I'll cut to the chase.
อืม
I'm out looking for my people.
ฉัน กำลังมาหาคนของฉัน
Seven of them, to be exact.
เจ็ดคนเลยล่ะ
They've been gone a long while, and
หายไปนานแล้วเหรอนะ
I'm worried they might have gotten lost.
ฉันก็เลย อืมคิดว่าพวกนั้นหลงไง
Maybe you've seen them.
เห็นพวกนั้น ไหม
A couple of farm boys and an old man.
หึ
Spanish guy and his daughter.
คนแก่แล้วก็เด็ก น้อยแล้วก็มีผู้หญิง
Quiet girl. Bit taller than you. Big black guy. This big. And a pretty little pregnant lady.
ไม่
That's a lot of people to lose.
มีคน มีคนตาย เยอะมีคนหายไปเยอะนะ
Tell me about it.
เจ็ดคนเลยนะ
This whole damn thing's a pain in the ass.
มันเจ็ดคนนะวะ พักก็มึงอย่าเดินเล่นได้ไหมมึงกำลังหาใครสักคนนะฮะซึ่งรู้สึกว่าซาร่าจะรู้จักน่าจะเป็นคนที่ฆ่าพวกซาร่าหรือเปล่าผมไม่มั่นใจผมรู้สึกอย่างนั้นเลยตามมาฆ่าหรือเปล่าเนี่ยคิดไปทั่วแล้วคิดไปนู่นเลยไม่เอานะ
Well, it looks like a damn tornado ran through here.
โอ้ ที่นี่มีคนอยู่
Must be like close to ten people with you?
ประมาณสิบกว่าคนได้ใช่ไหมดูจากจานอาหารแล้ว
More.
Hmm.
อืมมีด
Just passing through, or you been here a while?
กูหยิบมีดจริงๆ นะ
Listen, kid, I hope you're not one of those nuts headed up north looking for Shangri-La.
นายอยู่ที่ไหนนะ
Where do you live?
นายเป็นคนที่ไหน
Yeah, down by the river there.
อ๋อไม่ใช่อยู่ ที่ไหนแหละ
Got a sweet little spot with a boat where we pitched camp. Got a few tents up and everything else.
นายมีหมาไหม
Do you have a dog?
No, I don't.
ไม่มีเหรอ
What difference does it make?
Just wondering.
หืมมีหมาไหมหยิบมีดแน่รู้ได้ว่าเรามองมีดอ่ะ เออ
Where does this go?
ไอ้นี่มันเก็บตรงไหนเหรอ เอามา ส่งมาให้กู
Oh, I'll take it.
เดี๋ยวมีไปเก็บอย่างงี้ดี ไม่ดี ผมไม่อยากแบบว่าทำท่าท่าทางที่ว่า offensive เกินไป เดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวแม่ง จะเอาปืนมายิง
Well, it's a real nice place.
ที่นี่มันช่างดี จังเลย
Kinda cozy.
ท่าทางจะอบอบอุ่นและ comfortable ท่าทางจะสบายนะ หืม
I knew a guy that always wore shirts like this.
ฉันรู้จักผู้ชายที่ชอบใส่เสื้อแบบนี้นะ
Doctor.
เป็นหมอล่ะ
Real smug son of a bitch.
ไอ้นั่น
But a smart man.
เขาชื่ออะไรอะ
What's his name?
Carlos.
ชื่อคาร์ลอส รู้จักกันจริงๆด้วย
Well, well, White's in trouble.
เออ เหมือนกับสีขาวจะมีปัญหานะเฮ้ย ไม่ ไม่
Three moves away from checkmate. What was that?
เสียงอะไรอะ ท้องร้องอะ ท้องร้อง บอกเดี๋ยวท้องร้อง อยากขึ้นไปได้ไหม นี่ เร็วมาก
I thought you said nobody's here.
บอกว่ามีคนอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอ ก็ไม่มีใครอยู่ที่นี่
Nobody is here.
มึงอย่าขึ้นไปได้ไหม เอาเช็ดขี้ไม่ทำอย่างนี้ล่ะ ซาร่าไหมนะ ซาร่าน้องหนู มึงได้ตายในห้องน้ำเนี่ย ซาร่าไปหลบเร็ว ไม่ ตื่นเต้นนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ตื่นเต้นแต่ว่ามันไม่มีดนตรีอะไรไง ผมเลยรู้สึกแปลกๆ ต้องคิมเมนไทยต้องอย่าทำเป็นมองเห็น ไม่งั้นจบจบจิ้นเลย
I told you, nobody's here.
ไม่มีใครอยู่ที่ นี่
Seems that way. Didn't mean to be rude.
ไม่ได้จะไม่สุภาพ นะแต่ว่า
Couldn't just leave you here with a good conscience if someone was poking around, right?
ทำไมมีคน ทำไมทิ้งเธอไว้
Sure.
ล่ะ อย่ามองต่ำดิวะ อุ้ย ผมเนี่ย
Who's this?
คนนี้คือใคร
My sister. She's dead.
กูตอบมั่วแล้วตอนนี้
Really?
จริงเหรอ
Well,
ฉันเสียใจนะที่ได้ยินแบบนั้น
I'm very sorry to hear that.
Thanks.
โคตรแย่ โคตรแย่ รู้ว่าเราเราโกหก เอาดิ กัดหูคนขาดเลย ทุย
You have no idea who these people are, do you?
นายเธอไม่รู้จักคนพวกนี้จริงเหรอ
Do you know them?
รู้จักเหรอ
Let me ask you this.
ขอถามหน่อยนะ
When you met 'em,
ถ้าเกิด เจอ
how much did they trust you?
พวกนั้นเชื่อเธอมากเท่าไหร่ อืม
Well, they locked me up in a shed.
โดน จับ
If people don't trust you,
ถ้าคน ที่ไม่เชื่อคุณ
how can you trust them?
เธอคนไม่เชื่อเธอแล้วเธอเชื่อพวกนั้นได้ไง เออ อืม เอ๊ะ อะไร
Well, I think I've troubled you long enough.
อ๋อ ฉันคงรบกวน มากเกินไปแล้วเหรอ
I can let myself out.
นะฉันจะออกไปแล้วนะ อืม อย่ากลับมาอีกนะ
Don't come back.
You have a real good day now.
อย่ากลับมาอีกนะจ๊ะ ขอร้องแหละแม่งโคตรลำบากเลย ซาร่า คุยกันให้รู้เรื่อง
Where is he? He's gone.
มันไปแล้ว หรือ เปล่า
What if he comes back?
ก็ถ้ามันกลับมาก็คงจะมีเรื่องกันนะฮะ <laughs> ขนาดนี้แล้วมาบอกหน่อยว่าเขาคือใคร อยากรู้มาก
We need to find the others.
ตอนนี้ ต้องหาคนอื่น แล้วล่ะ
We can't go outside.
ออกไปไม่ได้
Clementine.
คิดไม่ทายเฮ้ยตัวเจอนิก
Sarah.
นิก
They told me about Pete.
เขา บอกเรื่องพีแล้ว
You know where he is, right? Come on, let's go.
A man was here.
What?
มีคนมาที่ นี่
What did she say?
Someone came to the cabin.
มีคนมาที่นี่
What? Clementine talked to him.
คิดไม่ทาย คุยกับมัน
And you just opened the door for him?
Calm down, Rebecca.
Calm down? I am calm. You calm down.
มันเข้ามาอยู่ดีอ่ะ
He was coming in either way.
เข้าใจไหม ยังไงมันก็เข้ามา
I told you not to open the door for anyone. Did he say his name? Did he say what his name was?
ใช่ มันบอกว่ามัน รู้จักเขานะ
Maybe it wasn't him.
You know damn well who it was.
ฉัน
Did he say his name?
ทำไมต้อง สนใจขนาดนั้นด้วย
Why do you care so much?
เออ ใช่สิ
Excuse me?
Look, Clem, just tell us what he looked like.
เคม บอกเธอนะเขาหน้าตายังไง
What was he wearing?
อืม
Did he sound different?
ฮี เสียงมันทุ้มๆนะฮะ
His voice was gravelly.
ต่ำๆ นะ
Like how?
ทุ้มๆ ต่ำๆนะตุ้ย
I don't know, kind of deep and scratchy.
เสียงมัน ลึกๆเขาพูดเรื่องเกี่ยวกับ
He talked about you, Dad.
พ่อ นะ
You're not gonna hurt anyone, are you?
คือไม่
Of course he won't, Sarah.
โห
All right, your dad's the nicest man I know, which is why he's not gonna do anything crazy or not nice, right?
พ่อเธอเป็นคน ที่ดีนะ พ่อ พ่อเธอเป็นคนดีจริงหรือเปล่าวะผมเริ่ม
You know these are bad people, sweetie. They will do or say anything to hurt us.
ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆอยู่ กับ ครอบครัวนี้ อาจจะ
All right, what do you think?
รู้สึกดี
Did it seem like he'd be coming back?
อ่ะกี่โมงแล้ววะ
He saw a picture of me.
A picture?
เขาเห็นรูปฉันแหละ
What were you doing taking pictures?
Carlos.
เขาเห็นรูปหนูแหละ
What?
You need to calm down. All right, you're scaring your daughter.
อืม
You told me to distract her. Distract?
<laughs> ก็นายบอกให้
Sarah.
ฉัน
So I'm just an idiot? I thought we were friends.
ก็คือมันบอกประมาณว่าก็แกบอกให้ฉัน
He was scouting.
หลอกเธอไปทางอื่นในวันนี้ว่า distract อ่ะ
We got lucky. He wasn't expecting to find us.
เขาเรียกว่า อะไรวะ distract distract อธิบายไม่ถูกยังเถอะ
Clementine must have surprised him.
อืม
She hadn't been there. Well, he was too smart to stick around, but he'll be back with the rest.
อ๋อ คือไอ้ นั่นอาจจะกลับมาก็เป็นได้นะฮะ
We don't have much time.
ฉะนั้นพวกเราต้อง
Everyone pack up. We're moving out.
เตรียมตัวเดินทางได้แล้วนะฮะ
Alvin, wait!
<coughs> ฮะ
We have to leave now, sweetie, before he comes back with more bad guys. But it's gonna be okay.
ทำไมเขา ถึงออกมาจากแคมป์ของ เขาล่ะ
Just, just go get your things.
เออ
Why did you leave his camp?
เออไม่ใช่ ทำไมพวกนายนายถึงหนีมาจากพวกนั้นล่ะ
Because we had to.
เพราะว่าเรา ต้องทำ
Clem, I don't know what he told you, but William Carver is a dangerous man.
เคม โอ้เขาชื่อวิลเลียมคาร์ เวอร์
He's the leader of a camp not far from here, and he's very smart. We were lucky to escape.
มันบอกว่าพวกเราหนีออกมาได้ก็ โคตรจะบุญแล้วล่ะ
Look, I'm sorry to involve you, but now that he's seen you, you'll be safer with us.
โอเค
We have to leave.
เราต้องไปจากที่นี่ ก็คือเขาบอกว่าพวกเราพวกเนี้ยมันหนีมาจากกลุ่มนั้น
We have to find Pete.
อาจจะมี เรื่องอะไร
We'll get him on the way out, Nick.
ไม่ต้องหาพีทก็ได้มั้ง
Clementine, you know where he was, right?
Yeah.
ตอบไปเลยดี กว่ามั้งครับ
All right. Everybody grab your stuff. Let's hit the road.
แต่คนจะไปดูศพอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่มั่นใจ โอเค ก็
Now, you said it was just up here?
หืมอะไรอะไร
Yeah,
อะไรเงี้ยอีกนิดนึงเนี่ยนะ
just a little ways.
Hey, Clem.
เคมขอโทษ นะ
Sorry if I gave you some shit back there.
ที่ฉันพูดอะไรไม่ดีอะนะ
I'm just a little on edge.
อืม พูดไม่ดีเยอะเลยล่ะ ปาก
It's just a tough time right now with the pregnancy and all.
ปาก เนี่ย เออ ปาก ปากแม่ง
You need to stop bossing me around.
เลิกยุ่ง กับกูเลิกยุ่งกับฉันได้
This hasn't been easy on me,
ละ
but I'm trying, Clem.
อืม
I know you did your best back there. You know, none of us would make it on our own.
เลิกยุ่งกับฉันเนี่ย ขอใจแล้วมึงเลิก ยุ่ง
Sometimes it's hard knowing just how dependent I am on everyone.
ผมปากไปทุย เป็นเป็นป้าที่พูดมากเลย เป็นอี
I'm not used to that. I'm not comfortable with that.
อีป้า
I'm supposed to be a mom soon.
อีป้า
Guess I need to work on my patience.
อืม ฉันกำลังจะเป็นแม่คนแล้วนะ ฉันควรจะดูแลลูกให้ดี
Alvin and I still don't know what to call her.
ห รือเปล่า
Or him if that man gets his wish. God help me.
อาวินฉันยังไม่รู้วิธีตั้งชื่อเลยมีไอเดียเปล่าเข้มอู้ทางนี้นะฮะ
Any ideas? Clem?
กูไม่ได้ฟังเลยนะแต่นิดเดียว ก็เป็นที่ที่พีทตายนะฮะ ผมไม่รู้ว่าพีทตายยังไง แต่ว่าพีทเขาเป็นคนดีมาก เขาช่วยเราไว้ ช่วย
There. That's where we were.
เราอยู่ตรงนี้แหละ โอ้นิก นิก พ่อ พ่อกูไม่เป็นพ่อลูกกันแบบว่าหรือเป็นลุงหลานผมไม่
He's not in here.
มั่นใจละ
This was the last place I saw him.
เป็นที่สุดท้ายที่ฉันเห็น นะ
Maybe he's around here somewhere.
อยู่แถวนี้แหละมั้งเฮ้ย ไม่ต้องทำคิวกันด้วยทำหน้าตาตลกอะนายนายนายพลาดแล้วนายตลก ทำหน้าตาตลกกับเราไม่ได้
Keep your eyes open and stay in sight.
แล้วล่ะ เราหน้าตาตลกที่สุดอะอืม ต้องอุ้ยมีรอยเลือดด้วย เกิดอะไรขึ้นกับพีทหรือเปล่า มีพีทเก่งจัง โอ้กูได้เดินแล้ว
Uncle Pete!
ลุงพีท ลุงพีท หลังก้อนหิน หลังก็
Anyone see him?
ไม่กล้าไปนะเนี่ย อุ๊ย อยู่นี่ ขา ขา เอ่อ อยู่นี่จริงๆด้วย เอ่อ Uncle Pete ตายแล้ว โดนลาก ลากมาแดก <laughs> ลากมากินตรงนี้ เรียบร้อย พี่
Oh my God.
ให้ตายเถอะ ตายขนาด โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
What happened?
เกิดอะไรขึ้น
What the hell happened?
เกิดอะไรขึ้น
He's been shot.
เขาโดนยิง ฮะ โดนยิงที่หัว
He didn't have a gun.
เขาไม่มีปืน เออ
Who did this?
แล้วใครทำ
Son of a bitch.
มันไม่มีปืนจริงๆ
We need to go.
อ่า
He's gone. Nick, he,
นิกเขา ตายแล้วนิก
he's gone.
นิก
You gotta get moving.
<laughs> ก็เราต้องตามเนื้อเรื่องไป ผมยัง ไม่รู้แต่ว่า
Come on, man.
ตื่นเต้นนะครับ รู้สึกตื่นเต้นจังเลยครับ ตัวยิงที่หัวนะฮะ ทะลุไปถึงหัวเข่า <laughs> นั่นมันก็มากเกินไป อืม ก็เสียงไมค์คงอาจจะซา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 นะ
Tell me.
บอกเกิดอะไรขึ้น
Tell me how it happened.
อืม ขอ ช่วยฉันน่ะ
He saved my life.
Well, that was... that was Pete.
ก็พีทเป็นอย่างนั้นแหละนะ
I'm sorry.
เสียใจด้วยนะ ฉันเสียใจ ฉันเสียใจจริงๆ ไม่นะนิก นิก อีนิก
I'm worried about that kid. Keep an eye on him for me, would you?
อื ม
You sure you still want to come with us?
ฉัน เป็นห่วงไอเด็กนั่น ไอหนูนั่น เธอช่วยดูมันให้หน่อยได้ไหม
Look, I know we got off to a rough start, and I can't make any promises it won't get rougher,
อืม
but we all know you now. We may not be perfect, but
อ๋อเรา รู้จักกันดีแล้วนะ
we look out for each other.
ตอนนี้เอาไม่ได้ตอบ นี่ ชี้ ชี้ ต้องแอบ ชี้ชี้
I figure we got about four or five days to reach those mountains.
เสียง เสียงต้อง
Now, if they're tracking us, we should be able to lose them.
แหม ถ้าจะทำเสียงขนาดนั้นก็ เสียงมันตุ๊ดซะเหลือเกินนะฮะ
Five days?
ห้า วัน
It's gonna be okay, Beck.
เดินทางห้าวัน
We have to keep moving now. It's our only choice.
ต้องเดินทางตลอดเวลา เพราะว่าเราต้องหนีจากไออีวิลเลียมคาร์เวอร์ ไม่งั้นเราอาจจะโดนกินก็เป็นได้ ไม่นิกเดินช้าจัง